ผมก็ไม่ค่อยได้ออกสื่อครับช่วงนี้ถ่ายหนังอย่างเดียวถ่ายละครอย่างเดียวเลย
ไปหมดเกาหลีล่าสุดญี่ปุ่นเนาะภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เจนเคยเล่าให้ฟัง
ใช่ครับเรื่องฮาชิมะโปรเจกต์เนี่ยไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นบนเกาะฮาชิมะซึ่งเป็นเกาะที่แบบร้างแล้วแล้วเป็นแบบซากปรักพังแบบ
ค่ะ
เละแล้วนะ
ก็คือไปถ่ายทำสถานที่ใกล้เคียงจริงเลย
ของจริงเลยดีกว่า
เออ
อันนี้เรียกว่าของจริงแล้วมาเกิดเรื่องขึ้นจริงนู่นนั่นนี่จริงหมดเลยฮะ
อืม
ซึ่งก็น่ากลัวอยู่
เห็นบอกว่าเจอประสบการณ์ผีอำด้วย
ครับผีอำฮะนิดหน่อย
เล่าให้ฟังนิดหน่อย
คือเพิ่งถ่ายเสร็จแล้วฮะแล้วก็คือมันเหนื่อยมากเลยแล้วคือก็โดนผีอำก็เป็นปกติที่โดนผีอำบ่อยๆฮะแล้วก็ อยู่ๆมันก็รู้สึกหนักตรงเอวแล้วมันก็มีใครมาโยกโยกเราอยู่
แล้วทำยังไงคะ
ใช่ คือตอนนั้นเนี่ยมันความเหนื่อยมันเยอะกว่าความกลัวผมก็เลยหลับไปต่อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือไปพักที่โรงแรมหรือว่ายังไง
พักที่โรงแรมครับพักโรงแรมแล้วก็นอนคนเดียว
ค่ะก็กลัวเข็ดไหมเอ่ย
ก็เฉยๆครับว่าผมโดนจนชินแล้วล่ะครับ
ค่ะพูดถึงโปรเจกต์นี้ก่อนหลายคนจะสงสัยว่ามันเหมือนหนังญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นหนังฝรั่งหรือเปล่าที่ไปปล่อยเกาะล้างแล้วก็ค่อยๆทยอยกันตายอะไรเงี้ย
คือเรียกได้ว่ามันเป็นหนังผีผจญภัยเนาะคือมันค่อนข้างต่างจากหนังผีอื่นๆเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบ
ค่ะ
การที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยปกติหนังผีปกติก็จะเป็นแบบเอออันนี้ไปท้าผีที่บ้านผีสิงบลาบลาบลาหรือว่าบ้านร้างที่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่นี่คือเราไปในสถานที่ระดับโลกที่มันเกิดเหตุนู่นนนี่ขึ้นจริงแล้วมันแบบ มันเป็นสถานที่ที่ เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นแบบ ของทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมเลยแล้วเป็นแต่เป็นของเก่าๆแบบพวกตุ๊กตารองเท้าเด็กที่ตกอยู่ตรงนั้นคือ
ซากปรักหักพัง
เราไม่กล้าไปแตะอะไรของเขาใดๆทั้งสิ้นเลยไม่กล้าแม้แต่จะขยับแม้แต่นิดเดียวคือเดินต้องแบบหลบหลบเลยคือแบบมันเหมือนมันมีอะไรอยู่คือแบบรู้สึกขนลุกตลอดเวลา
ค่ะก็คือคุณผู้ชมก็จะได้ดูภาพเหตุการณ์เสมือนจริงเลย
ใช่ใช่ใช่ก็คือมันจริงมากฮะคือตอนที่เดินเข้าไปเนี่ยมันเหมือนโลกแฟนตาซีเลย แต่มันแบบคือทุกอย่างบรรยากาศเนี่ยทำให้หนังเนี่ยมันดูแบบ ดูมีอะไรมากขึ้นด้วยฮะแต่ก็ด้วยการดำเนินเรื่องเรื่องราวเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่
ค่ะ ค่ะที่สำคัญมันฉายวันฮาโลวีนพอดีเลย
ฉายวันฮาโลวีนพอดีเลยครับก็คู่รักไปดูได้ฮะ มันมีความเป็นวัยรุ่นกันด้วย
จะได้กระโดดแบบนี้อ่ะ
จะได้กระโดดอย่างนี้
พยายามเบียดมากค่ะแต่ร่วมงานกับออมบ่อยมากช่วงนี้กลายเป็นคู่ขวัญไปแล้ว
ก็แปลกเหมือนกันนะฮะจริงๆแล้วเพราะว่าไม่เคยรู้จักออมมาก่อนแล้วก็มารู้จักกันกับฮาจิมะโปรเจกต์อันนี้แล้วก็ได้มีโอกาสสนิทกันเพราะว่าไปญี่ปุ่นด้วยกันแล้วก็คือสนิทกับทุกคนนะฮะทั้งเจสซี่อเล็กซ์แล้วก็สายป่านนะฮะก็สนิทกันแซวกันไมค์ก็จะถูกแกล้งตลอดเวลาอะไรเงี้ยทุกคนจะชอบแกล้งไมค์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเจอกันอีกใน Full House
ค่ะ
ก็โดนแกล้งเหมือนเดิมในกองก็ไม่รู้เป็นไรนะฮะชอบแกล้งไมค์กันทุกคนเลย
วุ่นนักรักเต็มบ้าน
วุ่นนักรักเต็มบ้านนะครับ Full House ก็น่าจะมาเดือนธันวาก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะฮะก็
ค่ะ
ก็มีโปรเจกต์กับออมติดกันทั้งสองเรื่องเลยฮะ
กลายว่ามีข่าวว่าแบบจิ้นกันกุ๊กกิ๊กกันสนิทกันมาก
อันนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่าแฟนคลับเขาจิ้นเรื่องของผลงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคงไม่มีอะไรหรอกครับ
ค่ะแต่น้องออมพอดีมีข่าวกับพี่บาสอยู่อะไรเงี้ยกลัวเข้าใจผิดกันไหมคะ
อันนี้ผมไม่รู้ครับผมไม่ได้ติดตามข่าวเลยฮะ
ค่ะแต่ว่าเราก็ร่วมงานกันปกติ
ร่วมงานปกติครับเป็นเพื่อนกันปกติครับไม่มีอะไร
ค่ะแล้วไม้ล่ะคะมีใครบ้างไหมเอ่ยช่วงนี้
ไม่มีครับ
ทำงานตลอด
ใช่ทำงานตลอดเลยนี่ก็ป่วยอยู่แล้วก็ไม่มีเวลาไปหาหมอด้วย
ป่วยเนื่องจากเป็นอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่พักผ่อนไม่พอครับผมพักผ่อนไม่พอทำงานเยอะเครียดนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะงานค่อนข้างเยอะแล้ว คือตอนนี้ทำพวกเบื้องหลังด้วยอย่าง Full House ที่ไมค์จะรับหน้าที่เรื่องของ Music Production ก็จะทำพวกproduction เกี่ยวกับเพลงพวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็ต้องรับหน้าที่เยอะเหมือนกันฮะไม่ใช่แค่แสดงอย่างเดียว
ก็คือโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ใช่ใช่ใช่นิดนึง
ก็เลย
<laughs> มีหน้าที่รับผิดชอบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลย
ติวซิงเกิล
ต้อง
ค่ะบรรดาคู่จิ้นทั้งหลายแล้วคะเชอร์เบลพิงกี้หรือว่าหลายๆคนมากกี้จะได้กลับไปเจอไหมรักบุญสองอะไรเงี้ย
มากกี้ได้เจอแน่นอนนะฮะก็รักบุญสองนี่ก็กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็คาดว่าน่าจะเดี๋ยวคงมีบวงสรวงประมาณช่วงตุลาปลายตุลาอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เริ่มถ่ายกันคาดว่าปีหน้าคงจะได้ชมกัน
ถือว่างานหนักมากนะช่วงนี้
งานหนักมากครับยาวถึงปีหน้าแล้วก็หลายๆอย่างเลยฮะ
แฟนๆฝากความห่วงใยมาให้น้องไม้ค่ะไม่ค่อยได้เจอกันด้วยแล้วก็ทราบว่าไม่สบายเนี่ยนะคะ
อ๋อเหรอ อ๋อจริงๆไหมก็ไม่ค่อยได้เจอแฟนๆนะแต่หลังๆจะเจอบ่อยเพราะว่าก็
ก็
ใช่มาตามแล้วก็ทุกครั้งที่ไม้ไปถ่ายที่ไหน outdoor เนี่ยเขาก็จะมาแอบดูอะไรกันอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะมีป้ายไฟมาด้วยอะไรเงี้ยฮะก็น่ารักดี
ค่ะอยากฝากไหมคะว่าแบบติดตามเชียร์ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากฝากตอนนี้มีอยู่สองเรื่องก็คือนะฮะฮาจิมะโปรเจกต์ Project H เนี่ยฮะก็ เป็นหนังที่เรื่องแรกของไม้ด้วยก็ตื่นเต้นอยู่ไม่รู้ว่าจะเล่นออกมาดีหรือเปล่าแต่ก็ ฝากลองติชมกันได้นะฮะส่วนFull House ผู้นักรักเต็มบ้านอันนี้นะครับผมก็ไม้จะทำเรื่องของเพลงด้วยแล้วก็หลายๆอย่างด้วยนะฮะเดี๋ยวก็จะมีเพลงออกมาแล้วก็จะมี ซิงเกิลรักบุญรักบุญจะมีรักบุญประมาณช่วงปลายปีจะเริ่มถ่ายแล้วครับก็ยังไงฝากด้วยฮะจนถึงปีหน้ายาว
ตุลาคม ขอบคุณน้องไม้ค่ะ
ครับ
ก่อนตั้งแต่แรกแล้วแค่ยังแบบ ไม่พร้อมที่จะแต่ง